สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับจินนี่ที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะคะ เป็นรถ กระบะ ISUZU D-MAX Hi-Lander นะคะ เป็นเครื่อง 2,500 cc นะคะ เป็นเครื่อง VGS นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มี navi ด้วยนะคะ เป็นมี navigator ด้วยนะคะ เป็นตัว Space Cab นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2015 นะจ๊ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นกระบะเกียร์ Auto ด้วยนะคะ เป็นตัว Space Cab นะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตนะคะ เกิน 1 ปีนะ คันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เงื่อนไขคุณสมบัติของลูกค้าต้อง ตรงตามธนาคารกำหนดนะคะ ได้รับรองได้เลยว่าเราจัดฟรีดาวน์ให้ท่านแน่นอนนะคะ ผ่อนได้นานถึง 84 งวดกันเลยเชียวนะคะ ดอกเบี้ยก็ จะ 0% ให้นะคะ 6 เดือนนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมี GPS นะคะ เป็นบริการรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อีก นาน 24 ชั่วโมง ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โอ้ดีใจมากจนพูดผิดพูดถูกเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ 100% เลยนะคะ ฟรีค่าแรงให้อีก 1 ปีนะคะ รถทุกคันของเรารับประกันนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อย่าพลาดอย่าช้านะ โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ 0805624916 นะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ กด Subscribe ติดตามไว้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้จินนี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ